สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ห้ามกินห้ามกิน เราฝ่ายตรงข้ามก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาแข่งกันกินมาม่าเผ็ดคูณสองซึ่งใครเป็นคนกินน้ำก่อนนะคะก็จะเป็นผู้แพ้แล้วก็ตกรอบไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้มมาม่าเผ็ดกันนะคะเริ่มจากใส่น้ำเฮ้ยใครกินซ่อมไหม
แสดงว่าต้องมีอะไรเสียแน่เลย
อืมเอาเถอะพออีกพอนี่ค่ะพอใส่น้ำเสร็จเราก็เปิดให้มันพอดีใช่นี่
อืมใช่ไหม
นี่นะคะคือมาม่าสูตรที่เราจะทำกันนะคะมาม่าคูคูณสองสไป
ซัมยังฮอชิเคนราเมงคูณสอง
สไปซี่ อือหืออือหือ
อะไร
มันแกะไม่ออกอะตอนนี้นะคะมาม่าไอ้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะแล้วก็มาม่าก็เริ่มสุกแล้วด้วยนี่อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเอาน้ำออกได้แล้วนะแล้วก็ลองฟบว้าอ่านึกว่าหกนี่นะคะตอนนี้ค่ะพวกเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคลุกกันค่ะ
ติดพี่ข้าวทำอะไรผิดมา
พร้อมยังทุกคนพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมยังหนึ่งสองสาม
พ่อ ทำไมทุกคนกินแบบอร่อยมาก
อือหือ เป็นโคตรแข็งอะ
โอ้ลิ้นปาก
ดึงเลยพ่อทำโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบไม่เป็นไร
ดูน้ำลายไหลเลย
ผมยอมแพ้ครับนี่ครับ
สู้ไหวไหม
เจมส์เราจะเป็นเพื่อนเจมส์
ตอนนี้เจมแพ้ไปแล้วเบลแพ้แล้วด้วย
ตอนแรกกัดเข้าไปอย่างอร่อยอร่อยอยู่แบบสักพักนึงก็
แสบแสบ
ทึบทึบเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใครจะอึดที่สุดในสามคนนี้
โอ้เข้าน้ำ
ปวดขี้อะ
ไม่ แต่เจอน้ำตาไหลครับน้ำตาคลอตลอด
หนูยอม
ไม่ไหวแล้ว
อยากซีดอ่ะ ดูเทียบกับของหนู อันนี้นะคะเหลือซีนกับพี่ทิวค่ะก็ไม่มีใครยอมใครเลย
แสบเหงือกอ่ะ เผ็ดลิ้นชาเลยอ่ะ เจมส์ทำไร
เจมขี้แตกนะคะตอน
ไอ้เจมส์
ไม่ได้คือ
โอ้ยเจมอยู่ฝั่งนู้นเราผิดฝั่ง
ผมเชียร์ทิวครับ
เชียร์ซีนค่ะ
เราเชียร์ซีนค่ะ
ซีนหมดแล้วอ่ะทิวก็ตามมาติดๆนะแต่ว่าทิว แต่ซีนหมดไปแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดเกลี่ยให้หมดเกลี่ยให้หมด
ของโปรดเลิฟซีนหนอนหนอนออก ห้ามกินห้ามกิน เราฝ่ายตรงข้ามก่อน
ตอนเนี้ยมันกินหมดแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องกินแล้วเหลือแค่ความทน
เอาให้หมด
น้ำลายกระเด็นเข้าคิว
เอาให้หมดแบบนี้
น้ำลายซีนกระเด็นเข้า วันนี้หมดแล้วทั้งคู่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าว่าใครจะกินน้ำก่อนกันเราทดสอบความทนดีกว่า
เหมือนซีนโดนแม่ตีอ่ะ
หน้าเหมือนเป็ดเลย
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
หน้าเหมือนมะเขือเทศเลย
ซีนหน่วยหาความรัก
เนี่ย เนี่ยปากซีนเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยมาแล้ว
คิดถึงแม่ใช่ไหมล่ะซีนโอ้ หน้าเหมือนพี่คิมตอนเด็กเลย
โอ้ยร้องไห้ คิดถึงแม่ก็บอกเลยคิดถึงเตตัสใช่ปะ
สรุปนะคะเราก็ได้ผู้ชนะสองคนนะคะนั่นก็คือเลิฟซินกับทิวที่ไม่กินน้ำเลย
พี่ทิวเย้
ถึงตอนนี้นะคะ
และมันก็จะไม่มีวันได้กินน้ำ
เอาน้ำหมดแล้วครับ
ซีนตอนนี้เป็นมะเขือเทศส่วนพี่ทิวเป็นเป็ดนะคะ ปากอะปากปากเป็น
เนี่ยเนี่ยมีหงอนด้วย
ปากไม่เป็น ปากเป็นอย่างเงี้ย
และถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ั
บ๊ายบา
บบ๊ายบาย
ย
ดูตบมือกดไลค์ให้กับกับความเผ็ดของทิวและซีน